สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานกกแต้สตูดิโอเฮาก็มาหาอยู่หากิน แบบวิถีอีสานบ้านเฮาคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ไม้เด็ดของเฮาอยู่ที่หน้าของสหฤทธิ์น้อยนะครับแห่งบ้านนาแก่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายมือนี้ก็จะเป็นการหว่านแหหาปลานะครับก่อนอื่นทีมงานเฮาก็สิพากันลือจอกลือแหนขึ้นมาซะก่อนครับพี่น้องครับ สระนี่เป็นสระธรรมชาตินะครับสระอยู่กลางทุ่งนานะครับปลาที่เหลือจากออกจากไหนานะครับน้ำแห้งแล้วก็สิลงมาร่วมกันอยู่สระหน่วยนี่แหละครับน้ำบ่ค่อยหลายครับพี่น้องมีจอกมีแหนมีบ่วงครับเงาบัวเบิ่งสิเป็นจังใดนะครับมื้อนี้เสี่ยปุลงมือเองนะครับหว่านทดสอบก่อนหมู่เลยสิได้บ่ได้ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ หลังจากทดลองหว่านแล้วก็ซอยกันลือจอกลือแหนนะครับบาทแรกนี่บ่ปานใดครับมีแต่ปลาน้อยครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วน้ำจะค่อนข้างหลายอยู่นะครับน้ำจะค่อนข้างที่จะหลายอยู่จักหน่อยนะครับจอกแหนก็ค่อนข้างสิหลายนะครับมื้อนี้มีลูกน้องมาหาซอยนะครับมีหมาอีแดงมาสนับสนุนถ้ากินกลางซะแล้วครับพี่น้องสิได้กินบ่ได้กินก็ลองเบิ่งฝีมือของบ่าวเทนะครับ หลังจากเริ่มลือจอกลือแหนขึ้นแล้วนะครับพี่น้องก็เริ่มลงหว่านลงหาเบิ่งนะครับสิคือบ่คือเอาแม่นนี่ดึกเบิ่งดูถือว่าซ้อมครับพี่น้องมิดจัดนะครับได้ปลาเดือดกับปลาเข็งน้อยสองโตโอ้ยเป็นตาคือบ่เนาะเป็นตาได้อยู่ได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาส่วนแอดมินเองนะครับแม่นนี่ก็โอ้ยทดลองหว่านหว่านบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องปลาคอใหญ่ครับอันนี้ถือว่ามีอยู่นะครับมีอยู่สิเอาได้บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งกันครับเอิ้นบ่าวที่มาซอยหาแล้วครับพี่น้องเอางมงมเศร้าๆจักอยู่บ่อยู่แหก็เป็นแหได้ครับพี่น้องครับเผาบ่ค่อยหนักนะครับโอ้ยถึกแต่ปลาน้อยสรุปแล้วออกแหครับเพราะว่าจอกแหนทั้งไตมันค่อนข้างที่หลายนะครับเอาบ่ได้ครับพี่น้องครับสิได้บ่ได้พี่น้องรอเบิ่งกันนะครับถือว่ามีปลาอยู่นะครับถือว่ามีแต่ว่าฝีมือในการตึกแหหว่านแหสิได้บ่ได้เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้องครับเป็นตาได้กินบ่น้อ ไม้นี่สาแบบนี้ธรรมดานะครับน่าจะสูบน่าจะดูดออกน่าจะหาปลาได้ดีกว่านะครับแต่ว่ามื้อนี้เฮาทดลองกันมาหว่านแหเบิ่งก่อนนะครับเอาไปอยู่ไปกินเบิ่งก่อนนะครับ คิดว่าก้อนบุญพเวทน่าจะได้ดูดน่าจะได้สูบนะครับเอาไปใส่บุญเนาะพี่น้องเนาะถือว่ามีปลาอยู่ครับแต่ว่าสิเอาขึ้นได้บ่ได้เบิ่งผลงานกันครับเอารุ่นน้ำเสียปุคือบ่ นะฮะเสียผ้ารุ่ยเองเลยนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ โอ้บ่าว สหฤทธิ์ ป่าใหญ่ครับบ่อนอยู่บ่าวสหฤทธิ์ครับเสี่ยวขึ้นได้บ่ได้ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านนะครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องสไตล์แบบอีสานบ้านเฮาหว่านแหหาปูหาปลาสั่นแล้วครับโอ้หลังจากลงมือหว่านแหแล้วนะครับพี่น้องครับโอ้ยคือบ่นอปลาใหญ่เป็นตาได้จักโตบ่มื้อนี้สิได้กินบ่ได้กินมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ บ่ทันเห็นปลาคอใหญ่จักโตเลยนะครับ เสียปุงมๆเศร้าๆอยู่นี่แม่นอีหยังน้อนี่เนาะเป็นตาได้บ่ครับเสียครับ <laughs> แม่นเงาบัวหรือแม่นปลา เอาเบิ่งดูฝีมือของเสี่ยปุ๊ นี่ของแท้มาแล้วครับ เบิ่งทรงสิเป็นของแท้นะครับ คุมหยังกันสองคนนี่ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับบ่าวที่เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่กิโลครับพี่น้องนี่ใส่กิโลตัวใหญ่ๆ ถือว่าเป็นเจ้าบอเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นี่คือแหละครับ ถือว่าเป็นผลสำเร็จตัวใหญ่หนึ่งตัว โอ้ ถือว่าต้มป่นหรือว่าเอาไปเผานี่ก็ได้การเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ แล้วแต่สูตรเฮาสิเฮ็ดเนาะ ส่วนทางนี้เสี่ยปุ๊เพิ่นสิพาเฮ็ดแนวใดเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ หลังจากนั้นก็สิมีแต่ปลาเข็งปลาน้อยครับพี่น้องครับ ถือว่าน้ำมันยังหลายอยู่แล้วก็ยังเอาบัวเอาแหนขึ้นบ่ทันเบิดนะครับ ปลาค่อนข้างที่จะเข้าแหแล้วออกมาได้ครับพี่น้อง เหยียบเผาก็บ่ค่อยลงครับ สิได้อีกบ่ได้อีกถ้าเบิ่งกันครับพี่น้องครับ อ้าวฝากความคิดฮอดคิดถึงนอกจากนี้แหละครับพี่น้องครับ นอกจากปลาแล้วก็ยังมีหอยปังนะครับ อันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่ครับ เป็นหอยปังนะครับ สังเกตกันง่ายๆครับ หอยปังหอยเชอรี่ เมนูใดบ่าวเทสิจัดให้ครับวันนี้ครับ โอ้ หน่วยงามๆครับพี่น้อง นี่แหละครับ น้ำมีแหน น้ำในสระมีบัวนะครับ ปลากระแก่น ปลากระลึงนะครับ ค่อนข้างที่จะหลายพี่น้องครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ปลาเพิ่นก็หากินจอกกินแหนนี่แหละครับ สังเกตเบิ่งถ้าสระใดปลานิลหลายๆนะครับ แหนมักจะบ่ยั่ง เพราะว่าพวกปลานิลปลาเข็งนี่จะกินแหนนะครับ เป็นอาหาร กินแหนกินแนวมื้อนี้นะครับ กินบัวอ่อนมื้อนั้นแหละครับพี่น้องเนาะ เอ้า เมนูเฮาสิเฮ็ดหยังกันต่อไปนะครับ หลังจากหว่านมาแล้วพักหนึ่ง เบิ่งแล้วปลาใหญ่ค่อนข้างที่จะเอายากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาขึ้นไปเฮ็ดแนวกินสวยกินบ่ายกินเที่ยงกันครับพี่น้อง เอาลองเบิ่งจักหน่อย เสี่ยปุ๊หาเพิ่มอีกจักหน่อยพอได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ หลังจากเฮาหว่านแห หาปลาแล้วนะครับ เฮาก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบธรรมชาติริมสระบ้านเฮากันเลยครับ นี่แหละครับ ได้ปลาคอโตใหญ่โตเดียวโตแก่นนี่นะครับ โตเข้าของสระ เมนูมื้อนี้เสี่ยปุ๊เพิ่นก็จะทำการห่อฟอยล์อบเกลือครับพี่น้องแซ่บๆนะครับบ่ต้องกลัวหยังหลาย อบเกลือแบบอีสานบ้านเฮาจ้ำกับแจ่วนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ก่อนสิกินก็ต้องมีแนวแก้คาวก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ส่วนเมนูหอยบ่าวเทเพิ่นก็สิจัดให้เองเลยนะครับ ก้อยหอยปังสูตรบ่าวเทนะครับ สูตรพี่บุญมังสาหารเฮ็ดกินกันง่ายๆริมสระกันเลยครับ โอ้ย บักสองสาวเพิ่น
ไปกิน ต่อตาย
ตาย
ตายยังหวัดนี่ครับ
โอ้
เดี๋ยวตึกปลามันคือเรา
เกิดก่อนจะปลา
เฮ้ยคือเก่า
ปลาบัว อืม
สั่นละครับพี่น้องครับหลังจากแก่ข้าวกันแล้วนะครับก็สิเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงอาหารนะครับบ่าวเทลงมือเองแกะหอยนะครับ ก้อยแซ่บๆนะครับใส่หมดแดงนะครับพี่น้องบ้านพี่น้องใส่หมดแดงบ่น้อนี่ครับมดแดงก็อยู่นำต้นไม้แบบริมสระนะครับหากินง่ายๆแม่นก้อยปลาคือสิแซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก้อยหอยเชอรี่ก้อยหอยปังไปก่อนนะครับอันนี้หอยปังครับพี่น้องบ่ต้องเอาตาออกยากนะครับแซ่บ นะเอาก่อนสิก้อยหอยก็แก่ข้าวอีกจักหน้อยจวดฮ้อนท้องวาบแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับขาวอุบลของแท้กินง่ายล่องคอครับกินบ่ฉุน <laughs> เอ้ามาอีแดงก็สิมากินนำละก้อยหอยอ้าวมันกินได้อยู่บ่ เบิ่งแล้วคือแดงจึงครึ่งแท้เนาะบ่าวเทเนาะอย่าใส่หลายเด้อ บักพริกอุบลก็บ่ต่างจากพริกศรีสะเกษครับเผ็ดคักอีหลีเทิงมดแดงก็แดงอยู่แล้วก้อยหอยก็แดงจึ้งครึ่งเผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้องครับ เอาซิมกันเบิ่งจักคำสองคำเป็นตาคือบ่คือนะครับปลาเฮาก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับกินก้อยหอย กับเผาปลาคอโตใหญ่ๆครับพี่น้องจ้ำกับแจ่วแซ่บๆบรรยากาศริมสระริมห้วยอีสานบ้านเฮาครับ
ไม่ไปเสียบ
ปลาแดกโอ้มาแล้วพี่น้อง
เสาดิเสา ใส่ตีนใส่หนีเลย
แจ่วบักกอกพี่น้อง สุดยอดทันเลย อันนี้นะ ใครสิสีก อันนี้เขาจะสีกปลาแดก
อืมปะคอ
โอ้แซ่บ
บอกแม่บอกแม่
เออ เดี๋ยวเบิ่ง
อืม
เออสุกแล้วเว้ยเนาะ โอ้ อืมทำไม พอดีเลย
ไอ้
หมูบินต่ำ
ปลา
เฮ้ยมาเนี่ยมา
ปานเขียงหมู
โอ้ หมูบินต่ำ อยู่ใส่ก็มีเบิดตัวนี้ โอ้หอนกินไปหรอกเว้ย โอ้ อ้านี่ใครนอนใช่ปะ
เอา
มาหอนเลยวะ
เดี๋ยวละ
เอาแม่ต้มแม่ต้มแม่ อืม
เอานั่นมามาวางไว้นี่ ที่ด้านไฟมันควร
<laughs>
ไหน
โอ้เผ็ดครับเผ็ดเลย
ตอม
จางก็บ่อยาก
หึ
จางก็บ่อยาก
แม่นว่าผมไม่เห็นตอมไฟได้
แซ่บพี่น้องนะกินน้ำกันเลย เขาข้างท้าเลยบรรยากาศสุดยอด โอ้โห
นี่จะตายควัง
อืม
นั่น
นี่
ลมควัน
กลางวันบ่
จังก็บ่มาอยู่
กินข้าวลมควันพี่น้อง
สุดยอด
เอาละครับ
เบิ่งนี่ ไรบางวันมันสูตรใหม่นี่ ไรคนพร้อม
สูตรเขาดั้งเดิม
เอาจะกินข้าวจะคือไห้
คนเขาตา
เออเออห่อนเลย
มาทานพี่น้อง เอา เอาปั่นขอยมาเนี่ย ถอยมาก่อน
แล้วมียืด
จะกิน สุดยอดครับอ่ะบรรยากาศอีสานบ้านเฮานี่ละแซ่บเพื่อเก่าพี่น้อง กินข้าวแคบแข่งกับแมงวัน
ส่งความคิดฮอดคิดถึงครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ